สถานีตำรวจรถไฟฉะเชิงเทรากองกำกับการสี่กองบังคับการตำรวจรถไฟ จัดโครงการอบรมอาสาสมัครแนวร่วมตำรวจรถไฟ เพื่อสร้างความร่วมมือในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบห้า มิถุนายน ที่สถานีตำรวจรถไฟฉะเชิงเทราได้มีการจัดอบรมโครงการอบรมอาสาสมัครแนวร่วมตำรวจรถไฟ โดยมีพันตำรวจโทพินิจช่วยกุล สารวัตรสถานีตำรวจรถไฟฉะเชิงเทรากองกำกับการสี่ กองบังคับการตำรวจรถไฟ กล่าวเปิดโครงการ ร่วมด้วยผู้นำ กรรมการชุมชน ผู้นำท้องถิ่น และประชาชนทั่วไป ที่พักอาศัยในพื้นที่ของสถานีตำรวจรถไฟ เข้าร่วมในโครงการ ซึ่งการอบรมครั้งนี้มีพันตำรวจโทหญิง นันนภัส อิ่มพร นักวิทยาการสบสาม หัวหน้าพิสูจน์หลักฐานจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ ทั้งนี้เนื่องด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้มีนโยบายบริหารราชการ โดยใช้ยุทธศาสตร์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ให้บรรลุเป้าหมายและชัดเจนเป็นรูปธรรม และบังเกิดผลการปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพ และกำหนดนโยบายเกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมและยาเสพติด โดยเสริมสร้างการมีส่วนร่วมเครือข่ายภาคประชาชนและบูรณาการทุกภาคส่วน โดยเน้นชุมชนเข้มแข็งในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม และเพื่อให้การป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นรูปธรรม สถานีตำรวจรถไฟฉะเชิงเทรากองกำกับการสี่ กองบังคับการตำรวจรถไฟ จึงได้จัดโครงการอบรมอาสาสมัครแนวร่วมตำรวจรถไฟ อันเป็นการแสวงหาความร่วมมือกับภาคประชาชนในการสนับสนุนกิจการของเจ้าหน้าที่ตำรวจรถไฟ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อแสวงหาความร่วมมือจากภาคประชาชน ชุมชน ท้องถิ่น และองค์กร โดยเข้าถึงประชาชนสร้างการทำงานให้เกิดความศรัทธาจากประชาชน เพื่อสนับสนุนกิจการของตำรวจรถไฟ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและทัศนคติที่ดีของประชาชนต่อตำรวจรถไฟ รวมถึงเพื่อสร้างความร่วมมือในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และประชาชนสามารถป้องกันตนเองจากอาชญากรรมและอุบัติเหตุต่างๆได้
สำหรับโครงการอบรมอาสาสมัครแนวร่วมตำรวจรถไฟ สถานีตำรวจรถไฟฉะเชิงเทรานั้นนะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดทำโครงการนี้ก็เนื่องจากว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้มีนโยบายเรื่องการบริหารราชการโดยใช้ยุทธศาสตร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นแนวทางในการแบบให้ให้บรรลุวัตถุประสงค์นะครับก็เรื่องคือการแสวงหาความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะครับ ทางตำรวจรถไฟฉะเชิงเทราก็เลยจัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อแสวงหาความร่วมมือจากภาคประชาชนชุมชนท้องถิ่นและองค์กรนะครับ แล้วก็ ให้ภาคประชาชนชุมชนท้องถิ่นและองค์กรมีความเข้ารู้ความเข้าใจ ในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ และก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ แล้วก็ เสริมสร้างความร่วมมือในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และประชาชนสามารถป้องกันตนเองจากอาชญากรรมและป้องกันอุบัติเหตุได้ครับผม